เดินเข้า โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ ผม Chitsanupong Sittirit นะครับ เอ่อ เรียนอยู่สาขานิเทศศาสตร์ดิจิตอลนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายทำ vlog นะครับ ครับผม สถานที่ที่พามาถ่ายทำก็จะเป็น เอ่อ หาดทรายแก้วนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์หาดทรายแก้วนะครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เอ่อ หน้าพิพิธภัณฑ์ของบ้านเจ้าเมืองคอนนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม ครับเราก็กำลังจะเดินเข้านะครับผม ก็บรรยากาศข้างในก็เก่าแก่จริงๆนะครับ ออกเหมือนจะออกจีนๆด้วยนิดนึง ครับผมแล้วก็กำลังจะเข้ามาในบ้านของบ้านเจ้าเมืองคอนนะครับ ก็บริเวณข้างในก็จะเป็นเหมือนบ้านบ้านของเขาจริงๆเลยนะครับ มีพวกโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้ มีเตียงนะครับ มี หุ่น นะครับผม มีตู้เก็บของนะครับ นาฬิกา ครับผม มีกระจกอะไรประมาณนี้ครับ ก็ดูแล้วมันเก่าแก่มากครับ ครับผมตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกนะครับ บรรยากาศข้างนอกก็ จะมีเป็นเอ่องานผนังนะครับ ที่เขียนเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับผมแล้วก็ ประตูก็สวยมากครับ จะเป็นลายไทย ผสมกับเหมือนกับ รับวัฒนธรรมจีนมาด้วยครับ อะไรประมาณนี้ครับ ครับผมก็สวยงามมากจริงๆครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องต่อไปนะครับ ก็เข้ามาในห้องแล้วก็จะเหมือนมันเป็นห้องที่เก็บของนะครับ ของศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ต่างๆ ครับผม ก็จะมีเป็นพระนะครับ พระศิวะนะครับ พระนารายณ์อะไรประมาณนี้ครับผม ครับ เวลาปิดแล้ว ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเอ่อห้องรับแขกนะครับทุกคน ก็บรรยากาศข้างในก็ จะมีเป็นโต๊ะรับแขกนะครับ ก็เวลาที่มีคนสำคัญมาก็น่าจะมามานั่งตรงนี้นะครับ ครับผม ครับผมสถานที่ตรงนี้ก็จะอยู่ภายนอกของตัวบ้านนะครับ นะครับผมก็จะเป็นเหมือนเอ่อ ที่ขูดมะพร้าวนะครับ ข้างในก็จะมีเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้มันเพน อืม น่ากลัว ครับผมส่วนหลังนี้จะเป็นเอ่อบ้านเรือนดิษพิบูลเยิ้มนะครับ ครับผมแต่ว่าอาจจะปิด ปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่า จากที่ดูก็เข้าไม่ได้นะครับ ผมประตูมันล็อกอยู่ นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ ก็ สามารถมาได้ที่เอ่อตำบลทางขึ้นนะครับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผม ก็จะเอ่อพิพิธภัณฑ์ก็จะตั้งอยู่ติดกับหาดทรายแก้วเลยนะครับ ก็จะติดทะเลเลยครับ
โอเคพอ